ระวังทานยาแบบนี้ไม่ดีต่อไตนะคะ รู้หรือไม่คะว่าการที่เรานะคะ ไปหาซื้อยานะคะตามท้องตลาดหรือว่าร้านขายยาหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ มารับประทานเองนะคะ โดยที่ว่าเรามีอาการนิดๆหน่อยๆนะคะ คือซื้อมากินกันไว้ก่อนนั่นเองนะคะ อาจจะทำให้นะคะร่างกายเราสะสมนะคะ ยาพวกนี้นะคะเป็นเวลานานๆ แล้วก็ส่งผลต่อการทำงานของไตเราด้วยนั่นเองนะคะทำให้ไตเรานะคะ ทำงานได้น้อยลงหรือว่าขับของเสียได้ออกจากร่างกายเราได้น้อยลงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันมียาประเภทไหนบ้างนะคะ ที่ส่งผลนะคะต่อการทำงานของไตเรานั่นเองนะคะหนึ่งก็จะเป็นพวก ยาแก้ปวดแก้อักเสบนั่นเองนะคะ ก็พวกเช่นยาแอสไพรินนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรารับประทานต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ เลือดนะคะไปหล่อเลี้ยงการทำงานของไตได้น้อยลงนั่นเองนะคะสองก็คือว่ายาพวกละลายน้ำต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่มีส่วนผสมของโซเดียมนั่นเองนะคะ หรือว่ายาแอสไพรินนะคะ ชนิดเม็ดฟูนะคะ แล้วก็วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเรารับประทานมากๆนะคะ ร่างกายเรานะคะก็จะได้รับโซเดียมนะคะ และก็เกลือแร่นะคะ เกินความจำเป็นนั่นเองนะคะ 3 ก็คือว่ายาพวกแก้ไอหรือว่ายาน้ำแก้ปวดท้องต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรนั่นเองนะคะ ถ้าหากเรารับประทานต่อเนื่องนะคะ อาจจะเกิดเป็นการสะสมของโพแทสเซียมนั่นเองนะคะ 4 พวกยาลดกรดนะคะ ยาระบายต่างๆที่นะคะ มีส่วนผสมของอลูมิเนียมแล้วก็แมกนีเซียมนะคะ อาจจะทำให้เกิดนะคะการสะสมเกลือแร่นะคะในร่างกายเรานะคะ ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้ไตเรานี้นะคะไม่สามารถที่จะขับ ของเสียเหล่านั้นออกมาได้ทันนั่นเองนะคะ 5 ก็คือว่า ยาพวกสวนทวารนะคะ จะทำให้ร่างกายเราค่ะสูญเสียน้ำมากไปนะคะ แล้วก็ทำให้ไตเราทำงานหนักนั่นเองนะคะ 6 ก็คือว่าพวกอาหารเสริมต่างๆนะคะ ถ้าหากว่าเรารับประทานติดต่อกันไปเป็นเวลานานๆนะคะ เพราะอาหารเสริมก็จะมีบางตัวนะก็จะมีพวก โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็ แมกนีเซียมนะคะทำให้ร่างกายเราเกิดสะสมนาน แล้วก็ไตเราทำงานหนักมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ขับ ของเสียเหล่านี้ออกจากร่างกายนั่นเองนะคะ หากการทำงานของไตนะคะทำงานได้น้อยลงหรือว่า ทำงานได้ช้าลงกว่าปกตินะคะ ก็อาจจะส่งผลนะคะให้ร่างกายเรานะคะมีสารตกค้างนะคะ บางทีนะคะอาจจะส่งผลนะคะไปถึงเรื่อง หัวใจเรานะคะเต้นผิดปกตินะ แล้วก็บางทีอาจจะหยุดเต้นได้นะคะ เรานะคะหากจะรับประทานยาแต่ละครั้งนะก็ควรที่จะไปปรึกษาหมอนะคะ เพื่อจะได้รักษาตรงอาการนะคะ แล้วก็ถ้าหากเรานะคะซื้อยามารับประทานเองก็จะส่งผลนะคะต่อการทำงานของไตเรานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือว่าระวังนะคะในการทานยานะคะ อาจจะส่งผลนะคะไม่ดีต่อไตเราก็ได้นั่นเองนะคะ